อ๋อไอ้เหี้ยไรได้แล้วอ๋อไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เยอะมาก
มันวนแล้ว
กูมีคำถาม
มันมันวนแล้วนะ
ตัวตัว ไอ้ทันตัวเมื่อกี้นี้ตัวเฮียอะไร
อะไร อะไรตัวไหนเปิดใหม่ดิไอ้เหี้ยกูช็อตกูระหว่าง
ไหน
ตัวใหม่
พับจอพอดีไอ้เหี้ย
ตัวใหม่ไง มึงบอกมึงดูอยู่
ก็กูบอกกูดูอยู่แต่เมื่อกี้กูพับจอเฉยๆไอ้เหี้ยแท็บมันเยอะกูกูนั่งไล่ปิดแท็บ
อ่ะ ดูดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆดูไปเดี๋ยวกูหยุด
เออ
เอางี้ดีกว่าใคร
กูจะรู้กับ
ใครจำตัวที่กูบอกได้กูให้ร้อยหนึ่ง
เฮ้ยกูให้ร้อยหนึ่งเลยเหรอมามามาไหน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 
มา
ไอ้ดีช้างไอ้ช้างช้างช้างอ่ะ
ไลท์บอสทุกวัน
ช้างในภาคหกอ่ะ
เออมึงเอาตัวภาคหกมาเล่นกูคงจะมานั่งรู้กับมึงอะบอสไอ้เหี้ยกี่ตัวก็ไม่รู้ มึงให้กูดูทำไมวะไอ้บอสเหี้ยกูเริ่มสงสัยแล้วไอ้สัส
เออ
ใครทักมาวะไอ้เหี้ย อ่ะไอ้เหี้ยมือถือก็ไม่ดีหวย
มึงต้องว่างขนาดไหนไม่มึงต้องให้กูว่างขนาดไหนมานั่งดูมึงเนี่ย
เออ เออเออ เริ่มมีทรงละ ใช่
อืม อย่าไหลค้างอืมอืม
ตัวเมื่อกี้ตัวเฮียอะไรมึงบอกกูมา
ไหน กูจะไปรู้ปะล่ะ
อะไร ตัวตัวเมื่อกี้
ไม่มึงดีเลยเปล่า
ตัว
มึงมึงขี้โม้ได้ถังกูหยุดให้เนี่ย
ไอ้ ไอ้ไอ้ ตัวนี้เหรอตัวนี้ทอยชิก้าไง
ตัวนี้ทอยพิก้าอ่ะกูกูกูเดากูเดาตัวตัว
ตัวที่แล้วตัวตัวก่อนทอยจิก้า
ตัว
ก่อนก่อนก่อนหน้านี้กูทอยบอนนี่อ่ะทอยทอยบอนนี่อ่ะ
เออทอย
ถอยวันนี้โอเคถอยวันนี้ ย้อนมาแล้ว
ไหน
แมงเกิล
เฟดดี้นี่หว่า
ใช่ไหม เอามึงกด
ชาโดเฟดดี้อ่ะ
ชาโดว์เฟดดี้
นี่มึง
ชาโดว์เหรอวะ
เออชาโดเฟดดี้
ไหนมึงช้าๆดิช้าๆดิเออ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยมันเป็น <laughs> เหี้ยกู
กู
ไอ้นี่แล้วแบบแล้ว
กู
เอามันคือ
คือไม่ไม่หยุด
ดูใหม่
เอามันคือ Shadow Freddy ให้ก็ได้เอามันคือ
รอรอ
Shadow Freddy ให้ก็ได้
โอเคชาโดเฟดดี้อ่ะ
รอมา รอเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอบต่อไป
เข้าขายติงตองชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแต่แบบมันก่อนหน้านี้เป็นตัวที่กูรู้จักทีนะคือกูกูก็ไปต่อเป็นนะเว้ย
ไอ้เหี้ยแล้วแบบระหว่างระหว่างกูพับจอด้วยนะไอ้เหี้ยกูกูกำลังพับจอไปดูไลฟ์ตัวเองเลยไอ้เหี้ยบอลเนี่ย หลายรอบแล้วมึงอะหลายรอบแล้ว
ไม่มีแฟนเกมด้วยสัส แฟนเกมปะวะ
อืมแฟนเกมคงยังไม่นั่งตรัสรู้กับมึงอะ
แต่ดับบูใครกูอะ
ไอ้ใครดูเลยวะ ไอ้บอส ฮีเมนกูอะอะไรอะ <laughs> อะไรใครพิมพ์อะไรวะไอ้พิมพ์อะไรติงตองวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้นี้ตัวอะไร
ตัววิกิดีเหรอ
เอ่อเฟดดี้เฟดดี้สกิตี้บีท
ไอ้แกมล็อกแกมล็อกเฟดดี้
แกมล็อกเฟดดี้อ่ะ
เออแกมล็อกเฟดดี้
เฮ้ย
มันเป็นในแกมล็อกเฟดดี้หัวขาดมั้งไอในภาคไอใน ดี แอล ซี อ่ะ
อ๋อไอ้บอสหมกรหัสกูอะไรวะ
เชี่ย พวกมึง พวกมึงเก่งว่ะ รอแป๊บเดี๋ยวพี่โอนให้เลย
รอแป๊บ แป๊บนะน้องๆนะ
อ้าว มันมันบอกว่ากูบันทึกหน้าจออยู่อ่ะมันเลยไม่
ก็ถูกไงก็ถูกไงก็มันบันทึกหน้าจออยู่มันเลยไม่ให้เข้า อะไรเปิดไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดไลฟ์ก่อน
อ้าว
แต่งแต่งแรงเนี้ยมี intro ด้วยเท่ไหมเท่ไหมแนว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 
เดี๋ยวนะ
ไม่เขินว่ะไอ้เหี้ยกว่าจะไลฟ์ได้สัตว์
มึงไอ้บอสเงินเงินเงินไม่เข้านี่กูไม่ยอมนะขอขอทวงด้วยมึงโดนก่อกบฏแน่
มึงมึงมึงส่งมาดิมึงส่งเบอร์มึงมา
เอ้ยไอ้บอสมีเบอร์กูอยู่แล้วนี่
ไม่ใช่ว่า เออเบอร์เบอร์เบอร์
ส่งคิวอาร์ มาส่ง คิว อาร์
คิว อาร์ เหี้ยอะไรมึงก็โอนมา
ตรงคิวอาร์
ทูมันนี่อ่ะไอ้เหี้ยมันธนาคารปิดแล้วน้อง
ไอ้ธนาคารก็ยังเปิด
เปิดที่อะไรธนาคารปิดแล้วถ้าจะโอนข้ามไปเนี่ยโอนโอนเขาเรียกโอนข้ามอะไรวะโอนข้ามแพลตฟอร์มอ่ะ โอนจาก TrueMoney ไปธนาคารอ่ะมันปิดแล้วปิดสี่ทุ่มปิดสี่ห้าทุ่มเนี่ย
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเดี๋ยวกูร้องให้ถือว่าเดี๋ยวกูร้องให้
มึงก็โอนเข้า TrueMoney กูมาเลยเพราะ TrueMoney กูไอ้นี่ได้บอส ไอ้ TrueMoney กูโอนเข้าธนาคารได้เพราะของกูยืนยันตัวแล้วไม่เสียธรรมเนียม
ไหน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 เงินกูไหนเงินกู
เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไร โอ้ยโอ้โหแหลกมาก
ตา ลี
อ่ะมึงมึงดูในกลุ่ม กูเดี๋ยวกูโอนให้ ดูในกลุ่ม
ไหน
ปิดแล้วเรียบร้อยเหี้ยเสียงลำโพง
นา
เดี๋ยวกูโอนให้ดูในกลุ่มเออเหี้ย ขออนุญาตกดเลือกรับซองเลยครับคนละสามร้อยล้านบาท เฮ้ย
เหี้ยคนละร้อยว่ะวัดของจริงจัด
ของจริงไอ้เหี้ยนี่ได้เงินเดือน
ใครช้าแม่งพลาดละ
ได้ได้โอ้ยเหี้ยแจกกันอยู่สองคนโอ้ใครชาพลาดก็พลาดจริงกูยอมรับ ขอบคุณมากครับเฮ้ยอะไรใครทำอะไร อะไรไอ้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไอ้บอสนี่มึงมึงดูที่เพื่อนกูทำมาไอ้บอส ติงตองมาก
เออ
โอ้โหกูมีเงินซื้อสลีปแล้วเว้ย
เหี้ยต่อชีวิต
เฮ้ยไอ้ ทอนเงินเธอเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวติดติด top donate ให้นะน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ติด top donate ให้ในช่อง <laughs> Top donate ยี่สิบบาท
ยี่สิบเฮ้ยร้อยดิอันอันนี้ร้อยอ่ะ
ไม่เอากูเอาตังค์ไปซ่อมโทรศัพท์แล้ว
ไอ้เหี้ยโกงเงินร้อยหนึ่งเจ๊บอลให้ไปเติม Robux เลย
เติม Robux ไอ้นี่มีเรื่องอันนี้มีเรื่อง
ไอ้เหี้ยกูกูต้องเอาอีกรหัสมากูต้องสร้างรหัสใหม่มาเล่นอ่ะกูต้องเติมรหัสใหม่อ่ะ
ใช่ ไอ้เหี้ยใช้ไอ้เหี้ยเอ้ยใช้อะไรแม่งไม่เกิดประโยชน์ไอ้เหี้ยเอาไปเติม Robux แม่งไม่ไหวไอ้เหี้ยกูเติม Free Fire ดีกว่าเว้ย
บอสยอมเปล่ามันบอกว่าเติม Robux มันมันไม่มีประโยชน์อ่ะยอมไหมบอสยอมไหม
หกใช่ไหม
มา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 
เหตุการณ์ตอนที่รักกันเอ้ยเอ้ยโอ้กูลืมนะ ไอ้บอสหมกรหัสกูคือเหี้ยอะไรเล่นเหี้ยอะไรติ๊กตองชิบหายเลยบอส
ไม่นั่ง
ไอ้แต่ละคนเล่นเหี้ยอะไรติ๊กตองวะเอาเหี้ยนี่คนด้วย
มามาเข้าเกมเข้าเกมบอมบอมบอมมึง add กูมามึง add กูมามึง
เกมเหี้ยอะไร
add กูมา
ตอนที่รักกัน
มา
เอ้ย จำสุดหัวใจ เอ้ยไอ้เหี้ยแป๊บนึงกูเปิดไอ้นี่กันสปอนเซอร์รายใหญ่ในวันนี้นะเออ
มึงใช้รหัสอะไรบอมมึงใช้รหัสอะไรมึงใช้รหัสอะไรบอม
นี่ไหนวะ นี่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 อันนี้นะก็อย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะเออกันโลนะกันโล
ส่งชื่อมาส่งชื่อมาส่งชื่อมาเดี๋ยว
เว็บเดิมตรง description นะ description จะมีสองอันนะอันนี้เป็นของไอ้บอส
เดี๋ยว add ไปเดี๋ยว add ไป
ของไอ้บอสก็จะเป็นรูปอนิเมะนะของกูผมก็จะเป็นไอ้โคบี้ไบอันนะครับนะทุกคนนี่อย่าลืมไปดูด้วยอันนี้อาร์ตี้นะวันๆเล่น Operation วันอย่างเดียวเลยนะไม่ไหวไม่ไหว
ครับครับไอ้ไอ้นี่จีนครับไอ้นี่จีนนะอันนี้ตัวจีน
ไหนไหนไม่มี
ไอ้ไอ้นี่คนจีนอ่ะ
เออตัวจีนเลย
ไลไม่โหลดเฮียไลไม่โหลดกูพอเลย
เล่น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 วาโลกูปะ
เล่นเฮียอะไรวาโลเฮียอะไรมึงรอกูซื้อเมนบอร์ดใหม่เดี๋ยวกูเล่นให้เลย ไอ้เหี้ย นะ
add contact มาแล้ว add contact มาแล้ว
ไหนชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อเซนเป็นชื่อเซนบงซากุระมึงเข้ามาเลย
ไอ้เหี้ยชื่อเบียวเบียวอย่างเดียวขออนุญาตไม่ add นะครับเรียกชื่อคนเหมือนบอทเลยเฮียบอทตั้งกันอะเส้นวงสกุระ
องซากุระหนึ่งสามสองสี่
เฮีย
มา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 
ไม่ชื่อเหมือนชื่อบอทแบบว่าชื่อแบบชื่อไร้ความคิดอะ
มามามา
ไอ้นี่บอทหนึ่งไหมเนี่ยอันนี้ชื่อบอทหนึ่งไหมเนี่ย
เอออันนี้ชื่อบอทหนึ่งกูมีเอเซนบงซากุระอีกอีกประมาณเจ็ดแปดรหัสอ่ะ
เหี้ย โอ้โห เยี่ยม สมแล้ว
ทำอะไรวะ
สมแล้วที่เป็นชื่อบอท
เย้
เมื่อตอนที่เหตุการณ์ตอนที่รักกัน
เฮ้ยบอส คือสองกลุ่มเลยเว้ย
ฉันยังคง สุดหัวใจ
พี่นี่ใครเนี่ยไอ้นิวอ่ะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นิว ไอ้นิวตอนนี้มัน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 อยู่กับมันอยู่กับบ้านบ้านมันอยู่กับไอ้กัฟ
ไอ้ไอ้กัฟมันหนีไปไอ้นี่ละ
มันมันหนีไปแล้วเหรอ
เออหนีไปนั่งสาวไปเตี้ยวมาแล้วไอ้กัฟอะ
ตอนที่รักกัน
เหี้ยไม่สวยตัวไอ้เหี้ยมีตัวไหนดีๆบ้าง
กูนี่ไง
มึงนี่เก็บไว้ในใจเลยมึงอะ
เก็บไว้เอาไอ้เหี้ยเอาหมิ่นนะเนี่ยหมิ่นนะเนี่ย
มินมินอ่ะมึงมินอ่ะ
มึงหมิ่นเหรอมึงหมิ่นเหรอ
ใครใครเขาดิสมาวะครับ
ไอ้นิว
เดี๋ยวกูพูดภาษาจีนให้ฟัง
ยิงเหยากระเป๋าเหย่ไอ้สัส
เดี๋ยว
我听中了
เยอะมากเลยว่ะ
就就就就就
เดี๋ยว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 
กูได้ยินเสียงจริงแล้ว
อาชีพไม่เฉาฉีจั่วก็ระวังกันด้วยนะ
ไอ้นิวเล่นวาโลวะ
ฮะ ฟอลโล่เหรอ
เล่นวาโล
ตุ้ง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 
เล่นปะล่ะ
ตุ้ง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 
เล่นมาล่ะ
มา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 เปิดเกมนึงเปิดเกมนึง
ตอนนั้นกูเล่นเล่นบูซิอยู่
อ่าเขา เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยครบห้าคนพอดี
เดี๋ยว
ไอ้ยครบห้าคนอะไรวะ
อ่าเหี้ยอะไร
ครบห้าอะไรวะ
มึงรอรอกูเล่นเล่นบูซิจบก่อน
เดี๋ยวซิกโรบ็อกเนี่ยที่ที่ที่เล่นเนี่ย
เออ
เนี่ยดูกู
โคตร
ครับอะไรเนี่ย อะไรใครใครเขา donate มา donate มาห้าล้านบาทนะครับขอบคุณมากครับอีลอนมาร์ค donate มา
ใคร
ดิ
กูออกกูออกไปข้างนอกไม่ไม่
อีลอง
อีลอนหมา
ถึงไม่ถึงปิด แม่งปิดประตูอัดหน้ากู
จัสรูทเคอร์เฟนเดอะซีอีโอ
รู้ชื่อจริงเขาได้ไงวะเฮียอ๋อลืมไปเฮียเป็นคนจีนเหมือนกัน
โอ้โหไอสัตว์มันสเปรย์ตั้งแต่หน้าบ้านยังเดินวิ่งเข้ามาหากูโคตรระยำ
ตอนที่รักกัน
ดิส
ยังคง
ไอบอมบอมบอมเอ่อข้างข้างในหนึ่งในห้องอ่ะมันมีทางเข้า
อยู่สุดหัวใจ
ยังไง
สวย เออเหมือนว่าในเหมือนว่าเกมที่นี่มันยิงเพื่อนได้
นี่นั่ง
ไม่ไม่บอกเลยว่าแต่
ทำไมจอยตามไม่ได้วะ
ไป แชทล่าสุดที่
ก็เล่นอยู่
กูเล่นอยู่
แชทล่าสุด
อยู่
<laughs> ก็เล่นกันอยู่
รอรอรอพวกก่อนรอพวกก่อน
ล่าสุด
อีกูยิงตั้งนานแม่งกูเข้ามาว่าทำไมมันไม่ช่วยกูยิงแม่งนั่งหลบอยู่บังเกอร์นี่เอง
ตอน อยู่สุดหัวใจ
ไม่ก่อมาร้านกูตอนท้าย
โอเคโอเค
มันเหี้ยจริงเลยอ่ะ
นี่เลยแชทตอนนั้นที่บอกไม่เคย
ตายแล้ว
ไม่บอกไม่ใครมา
อยู่สปงซากุระหนึ่งสามหก
ก็ไม่มีใคร
อ๋อถูกแล้วอี
อีหลอก
อีหลอนหมาดิ
ก็เลยไม่ ได้บอก
just look her friend the ซี อี โอ
ไม่มี
but อีหลอน
เออ ใช่ไหม
จริงจริงไหมอาร์ตี้ที่อาร์ตี้กินหมา
เดี๋ยวกูก็จะแชท พอไปดูเห็นไหมมันก็ยังอยู่
โอ้
ที่เดิมไป
จริงอะเป็นเรื่องจริงแล้วนะมึงรู้เรื่องอะไรวะ
ที่ของฝากก็เหมือนเดิมเมื่อคนรู้
มีวงในบอกเหรอ
เออกูรู้กูรู้มาจากวงในสักพักแล้วแต่กูแค่ยังไม่บอก
ก็ยังเหมือนเดิม
รู้มาสักพักละแต่ไม่พูดด้วย
เออกูรู้มาสักพักแล้วแหละ
ก็ยังเหมือนเดิม ก็มีอีกอื่นครับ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 ไปที่ไหนว่าครับครับครับ นี่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่มีใครทักมาแล้วก็นี่ก็ไม่ได้ใครนอกจากคนบนสูง
โอ้โห
ใจ
วะมึงตรงไหนเนี่ยไอสัตว์
เดี๋ยวให้ห้าคนด้วยแม่
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
มันนั่งแอบอยู่ข้างในแต่มันเบรกเพื่อนตัวเองนี่นะ มึงมันเด็กเชี่ยจริง
เอ้ยเอ้าเหี้ยล่าสุดด่าตัวเองซะแล้ว
คาดหวังอะไรดูบอกว่า
ก็มีแค่สอง
ไอ้เกี้ยนั่งเบรกเพื่อนไอ้สัตว์ส่วนตัวเองก็ นั่งเบรกเพื่อนตัวเองได้คิว
ก็เลยที่ว่า อยู่ยังไงพี่ก็ไม่วางกับใคร ถ้าวางโทรหาแม่ ใช่ไหมครับ ยังไม่ทำไมกี้ถึงไม่ได้ถึงไม่ได้บอกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
ก็ของเขาที่
แม่งโดดเข้าประตูโคตรน่ากลัวเลยเหี้ย
เกมมีกี่ดาว
แต่ไอ้ที่เราให้เขา
เออ สี่เกมจบปะเออสี่เกมจบ
สี่เกมจบสี่เกมจบ
มีกัน
เรื่องเรา
ฝั่งไหนสี่ชนะ
เดอะมาร์กอะ
ตอนไหนสี่ชนะ
แต่ว่าที่คิดว่าให้เธอดีใจช่วย
แล้วถ้าฝั่งกูห้าได้ไหม มีกันห้าคนอย่างนี้ได้ไหม
ก็มี เจอคนกลัวเราเจอกลัวคนไหน
จ้า
เจอกลัวคนที่สองเนี่ยเจอคนกลัว
เอาล่าสุดก็ยิงกูหมดแล้วเอา
อะไรเมื่อกี้มึงพูดอะไรด้วยเหรอ
ที่เขาน่ารักมาก
กูผิดหวังในตัวดิ
น่ารัก
กูจะตายเกมนี้
สนี้ว่ะไอ้เหี้ยกูผิดหวังในตัวดิสนี้
แม่กำลังคนแรก เพราะว่าคนที่หนึ่งคนที่สองคือคนเดียวกัน เจอคนกลัวคนที่สอง ก็คือคนตัวจริง นี้ของ